ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
อ่ะกลับสู่สนามนะครับติดตามความมันกันต่อไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับเนี่ยครับแรมโบ้ศอกขวาครับเปิดฉากมาครับ พยายามจะหยุดทางด้านของโลโบ้ด้วยศอกเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับ หลังจากนั้นแรมโบ้เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาจากขวาในครับแต่ว่าเนี่ยครับแขนซ้ายขึ้นคอไม่ได้ครับพี่เริง
ร้านอาหารครัวแม่แช่มนะครับพุทธมณฑลสายห้าเนี่ยต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพรกระเทียมโทนกบทอดน้ำปลาแล้วก็อาหารอีกหลากหลายเลยนะนึกถึงจะพาครอบครัวไปทานอาหารก็ไปกันที่ร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสายห้านะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ อึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครจะได้เป็นแชมป์รุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคนใหม่นะครับระหว่าง โลโบกับแรมโบ้ครับ อ่า นั่นแหละครับภรรยาแล้วก็ลูกสาวครับมาให้กำลังใจขอบเวทีครับทางด้านของแรมโบ้เอาละครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ
อ่ะเราในฐานะคนมวยคนวงการกีฬานะครับขอบคุณทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับทำให้ธุรกิจวงการกีฬามวยนั้นขับเคลื่อนไปได้ครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่ะนั่นแหละครับขณะพี่อุทัยทัพอาสานะครับที่ปรึกษา
อ้าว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 
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โห พี่อุทัยทัพอาสานะครับเชียร์อยู่ที่ปราจีนบุรีครับอ่าเนี่ยครับให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับณัฐพัฒน์ศิเนอาสารนายกอ๋อบ้านทีบอลเมืองชนด้วยครับอ่าเนี่ยครับถ้ารักกันจริงดูอยู่หน้าจอทีวีครับ
อ้าวครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเหนือกลางใต้อีสานออกตกครับ เราคือครอบครัวคนมวยของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนแล้วครับมาแลมโบ้ โอ้โหเสียงที่ตะโกนนั้นคือสีภรรยาสั่งนะครับ
อ่า
แม่โลโบไม่กลัวแต่ว่ากลัวเมียคนสั่งข้างๆนะครับสั่งลุยแล้วครับสั่งลุยแหลกแล้วครับ
เอาอะไรอ่ะ
อ่า
อ้าวอุ้มลูกมาด้วยครับสู้เพื่อลูก
เอาละครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อย่าประมาทการอย่าตกนะครับทางด้านของโลโบครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับเอาละครับคว้าคอล็อกแขนเอาไว้ครับ
อ้าว อ้าว แหมแล้วเมือง
กรรมการ
เมืองชนชลบุรีลมบกลมทะเลมาด้วยคุณประสิทธิ์ไม่แน่นะไม่แน่นะ
อ่ะศอกขวามายังมีเวลากับทางด้านของแรมโบ้นะครับ สองแสนห้ายังอยู่นะครับแข้งขวาใส่เข้าไปทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ
อ้าว ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ตะแคงทั้งขี่แล้วครับ โอ้โหนี่ครับมีผลจริงๆครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ ลุยแหลก โลโบนี่ไม่ตกใจครับ พยายามจะลุยหนักๆครับโอ้โหเสียงสีภรรยาแทรกเสียงผู้บรรยายนะครับตอนนี้
อ่ะช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับ ปีเร่งรัวแล้วครับเอาละครับ อ่าเดินเข้าไปแรมโบ้เนี่ยครับเจอล็อกค นะครับเจอคว้าคอล็อกแขนครับไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับทางด้านของโลโบต้องการระยะห่างนะครับนาทีนี้ เนี่ยครับที เฮือกสุดท้ายครับ น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายครับศอกขวามา อ่าแต่ว่าเนี่ยครับล็อกแน่นจริงๆครับทางด้านของโลโบครับ
มาครับปีกองเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่เชือดชิงมันจริงๆครับ เป็นการเป่าที่เร่งรบ ปลุกอารมณ์นักสู้บนสังเวียนเลือดครับ ล็อกไว้แน่นๆครับโลโบไม่ประมาทครับขณะที่แลมโบ้ก็พยายามจะเปิดเกมนะครับ ใช้ให้คุ้มค่าทุกนาทีเหมือนสโลแกนช่องสามครับจบกันก็เป็นเพื่อนกันก้มลงกราบนี่ครับมิตรภาพบนสังเวียนเลือดสุดยอดครับภาพนี้
นั่นแหละครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับ ไม่มีในกฎกติกาแต่ว่าเป็นมารยาทนะครับที่นักมวยรู้ธรรมเนียมกันเป็นอย่างดีครับแม้แต่โลโบนะครับซึ่งเป็นนักมวยไทยชาวต่างชาติครับอ่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะตัดกลับไปบนเวทีครับไปดูคะแนนแล้วก็มีการมอบรางวัลนะครับ คาดเข็มขัดแชมเปี้ยนให้กับผู้ชนะในวันนี้ด้วยครับคู่นี้นะครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมืออึดใจเดียวสักครู่เดียวครับไปบนเวทีเลยครับไปที่อาจารย์องอาจบนเวทีเลยครับ
แรมโบ้จากศรีสะเกษนะครับมาสนุกสนาน มีกองเชียร์มาเชียร์ลุ้นกันเต็มที่ตอนนี้ก็ลุ้นคะแนนกันอยู่นะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ รุ่นเวลเตอร์เวทคะแนนออกมาแล้วครับ ชิงแชมป์นะครับ เวลเตอร์เวทนะครับโลโบภูเก็ตไฟท์คลับฝ่ายแดงแรมโบ้เจพาวเวอร์รูฟฝ่ายน้ำเงิน กรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปด กรรมการสุชาติใบสมุทรกรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ ให้เหมือนกันครับแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นอันว่า โลโบภูเก็ตไฟท์คลับครับนักชกจากบราซิลครับสามารถคว้าแชมป์ไปได้ เป็นผลสำเร็จครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับ ผู้แทนจากบริษัทบอสบ็อกซิ่งเวิลด์จำกัดนะครับคาดเข็มขัดอานักมวย อยู่เมืองไทยมาห้าปีแล้วนะครับสำหรับโลโบคนนี้ เป็นนักชกสัญชาติบราซิเลียน ซึ่งก็ถือว่าเก่งในเรื่องของการต่อสู้ในหลายๆรูปแบบทีเดียว เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนด้วยนะครับ และเรียนเชิญคุณโรมเจตนเสนครับ มอบเงินรางวัลพิเศษครับจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงสำหรับแชมเปี้ยนครับ ห้าหมื่น บาทครับ อีกหนึ่งรางวัลครับจากคุณอาทิตย์มงคลหัวหน้าส่งเสริมการตลาดของปอเคมีเทคจำกัดเป็นโล่รางวัลแชมเปี้ยนครับเป็นเกียรติยศให้กับค่ายก็ถือว่าเป็นใบประกาศเกียรติคุณครับนักชกจากต่างแดนมาชกที่เมืองไทยแล้วสามารถครองแชมเปี้ยนได้เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยช่วงนี้เราจะพักโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อ
ปลากระป๋องซีเล็ค ปลากระป๋องซีเล็คซีเล็คมีโอเมก้าและ อี พี เอ ปลากระป๋องซีเล็คปลายืนตรงมีโอเมก้าสาม หก เก้าและ อี พี เอ ปลายืนตรงปลากระป๋องซีเล็ค เอ็มร้อยห้าสิบ
ศึกเจ้ามวยไทย สนับสนุนโดย เอ ที เอ็ม Spray หลังคาเมทัลชีตจิงโจ้เหล็ก ปุ๋ยเคมีเอิร์ธวัน
รักชาติรักมวยไทย
การแข่งขันนาตะมวยไทยอีซูซุครั้งที่ สิบเอ็ด ครั้งนี้แล้วเนี่ยก็เห็นพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ กว่าทุกปีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทักษะการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะ ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอต่างๆ การเลือกเครื่องแต่งกายแล้วก็ดนตรีด้วยค่ะ มวยไทยนั้นเป็นศิลปะป้องกันตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะ ที่ควรจะอนุรักษ์แล้วก็สืบสานเพื่อจะให้ถึงอนุชนรุ่นหลังนะคะสำหรับอีซูซุนั้นยืนยันที่จะสนับสนุนกีฬามวยไทยทั้งในระดับอาชีพไม่ว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันมวยไทยอีซูซุคัพมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ และการแข่งขันในระดับมัธยมนะคะ ก็คือนาตะมวยไทยอีซูซุขอให้นาตะมวยไทยอีซูซุดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก และราชาบ็อกซิ่งประเทศไทย
อ่ะกลับสู่สนามนะครับติดตามความมันกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของการแข่งขันแล้วก็ของการถ่ายทอดสดนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมครับช่องสามถ่ายทอดสดจากสนามมวยฝนจางจังหวัดชลบุรีครับ คู่นี้นะครับที่เห็นอยู่ในเวลานี้ก็คือทางด้านของตามรอยพ่ออเพชรขุนศึกลูกชายคนโตเลยครับทายาทของขุนศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับชินวัฒน์ชิมนอกครับดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับล่าสุดพลิกชนะน็อกยกสามอินทราชบูมเด็กเซียนที่สนามมวยลุมพินีครับมีขุนศึกเพชรสุภาพันธ์แล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับสุพรรษาสิงห์สำราญนะครับสมิงดำเอื้อสัมพันธ์เขาวังเพชรสุภาพันธ์นะครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ส่วนทางด้านของโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ นักชกวัยยี่สิบห้าปีนะครับจากบราซิลเลยครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรชวนชมชาวห้าพยัคฆ์ มีเล็กแสงมรกตนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับ ที่เกาะภูเก็ตนะครับนี่คือโปรไฟล์ของคู่ที่สี่ของการแข่งขันและก็ของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ใช้กรรมการอัศราวุธพิลาวันนะครับ อ่ะก่อนในช่วงระหว่างไหว้ครูนะครับมาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับตามรอยพ่ออเพชรขุนศึก หรือว่าสวีรวรรณนะครับลูกชายของขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ครับ ชนะคะแนนเพชรภูมิเมงเกียรติพันธมิตรชนะน็อกดวงเทวดาครับชนะน็อกอินทราชนะครับล่าสุด เอาละครับไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยครับกรรมการเรียกมาชี้แจงกติกากลางเวทีครับคู่ที่สี่นะครับดูรูปร่างโครงสร้างและก็สัดส่วนครับตามรอยพ่อสิบเจ็ดปีเท่านั้นแหละครับโนริสันนะครับยี่สิบห้าปีครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรรายนี้ต้องบอกว่าอยู่เมืองไทยนี่แพ้แค่สองไฟต์เท่านั้นแหละครับอยู่เมืองไทยสามปีนะครับบนเวทีครับ ยุทธฮอตไลน์นะครับจากบ้านบึงชลบุรีครับผู้สื่อข่าวนะครับตัวผู้แทนของผู้สื่อข่าวอินไซต์ตำรวจครับให้เกียรติมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่นี้เชิญครับพี่เลิง
ครับคุณประวิทย์บรรณวิทยาการวีเซียวีเซียกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะมีส่วนผสมของทางถั่งเช่ากระชายดำเห็ดหลินจือแล้วก็เจียวกุหลานมีจำหน่ายที่ร้านตำรับไทยและก็ห้างฟู้ดแลนด์ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับอย่าลืมว่าวีเซียวีเซียกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเชิญประวัตินักมวยต่อนะฮะ
อ่ะก่อนจะไปฟังประวัตินะครับสรุปผลการให้คะแนนอีกสักครั้งนะครับผู้ชิงแชมป์ที่ผ่านมาอัศดาวุฒิพิรอน สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ครับสุรชาติใบสมุน สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ชันวุฒิรังรองนุสรณ์ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ครับขอบคุณ หมาแดงครับให้การสนับสนุนรับรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทไม่รวมค่าตัวครับในฐานะที่กระชากเข็มขัดมาได้ครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่า โนริสันนะครับ กำลังจะได้รับการถอด สายมงคลแล้วครับ ส่วนทาง
นะคะแต่ยังไงก็ดีเนี่ยรัฐเราเนี่ยมีรายได้จากภาษีอื่นอีก ค่ะ นะคะมันก็จะเป็นที่มาของการจัดเก็บภาษีเงินได้ปิโตรเลียม